สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้า สวเกือบ หนึ่งร้อย คนไม่แสดงตน คนดังอื้อ น้องป้อม บิ๊กนมชง เศษอู้ พลังประชารัฐ เพื่อไทยยกก๊วน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีเกิดเหตุการณ์ที่ประชุมร่วมรัฐสภานัดสุดท้ายในการพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมีผู้มาแสดงตนไม่ครบองค์ประชุมในการโหวตมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง จนเป็นเหตุให้เกิดสภาล่มนั้นพบว่าพรรคเพื่อไทยไม่แสดงตน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนจาก หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน โดยผู้มาแสดงตน สิบสอง คนส่วนใหญ่เป็นสสงูเห่าที่จะย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทยในสมัยหน้า รวมถึงสสที่มีแนวโน้มจะไปอยู่กับพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อาทิเช่น นายการุณโหสกุล อนุดิษฐ์นาครทรรพ สสกรุงเทพมหานคร พลังประชารัฐมีผู้ไม่มาแสดงตน แปดสิบแปด คน จากสสทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คน มาแสดงตนแค่ เก้า คน ส่วนใหญ่เป็นสสกรุงเทพมหานครอาทิเช่น นายจักรพันธ์ พรนิมิตร นายกสิเดช ชุติมัน นางสาวทิติพัฒน์ ชาติเดชา ชัยยัน นางสาวพัชรินทร์ ซัมสิริพงษ์ นายประสิทธิ์ มหมัด รวมถึงนายนิโรธสุนทรเลขา สสนครสวรรค์ และประธานวิปรัฐบาล นางสาววทัญญาบุญนาค สสบัญชีรายชื่อ พรรคเศรษฐกิจไทย มีสสไม่มาแสดงตน สิบสาม คน จากสสสิบหก คน มีมาแสดงตนแค่ สาม คน คือกลุ่มงูเห่า ที่จะไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยได้แก่นายณัฐพล จรัสระพีพงศ์ สสสุรินทร์ นายธนสิทธิ์ โคสุรัตน์ สสอุบลราชธานี นายธนัท ทวีเกื้อกูลกิจ จากจังหวัดตาก พรรคชาติไทยพัฒนาไม่มาแสดงตน ห้า คน จาก สิบสอง คน โดยผู้ไม่มาแสดงตนอาทิเช่น นายวราวุฒิ ศิลปอาชาหัวหน้าพรรค นายประภัส โพสุทน สสสุพรรณบุรี และเลขาธิการพรรค และนายธีระวงศ์สมุทร สสบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทยมาแสดงตนกันอย่างพร้อมเพรียง ห้าสิบเก้า คน จาก สสหกสิบสอง คน โดย สาม คนที่ไม่แสดงตนคือนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรค ที่ติดภารกิจประชุมป้องกันและควบคุมโรค และภัยสุขภาพ นายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี และนายบุญลือ ประเสริฐโสภา สสราชบุรี พรรคประชาธิปัตย์มาแสดงตน สี่สิบสอง คนจาก ห้าสิบสอง คน ไม่แสดงตน สิบ คน อาทิเช่น นายเดชอิศขาวทอง สสสงขลา นายกนก วงศ์ตระวาน สสบัญชีรายชื่อ นางสาวพิมรพี พันวิชาติกุล สสกระบี่ พรรคก้าวไกลมาแสดงตน สี่สิบสาม คน จาก ห้าสิบสี่ คน ไม่แสดงตน สิบเอ็ด คน สำหรับสวมาแสดงตน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ไม่แสดงตน เก้าสิบเก้า คน ความคืบหน้าสววันชัย ยืนยันไม่ร่วมสังฆกรรม หาร ห้าร้อย หวั่นเกิดสุญญากาศ เตือนแล้วจะรู้สึก สิบสี่ สิงหาคม นายวันชัยสอนสิริ สว โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก หัวข้อ และจะรู้สึกเมื่อเกิดสุญญากาศทางกฎหมายเลือกตั้ง ว่าถ้ามีการประชุมรัฐสภาในวันที่ สิบห้า สิงหาคม เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ต่อได้ อะไรจะเกิดขึ้นกับบ้านเมือง ที่ประชุมก็ต้องโหวตว่าจะเอากฎหมายฉบับ ห้าร้อย นี้หรือไม่ ถ้าโหวตไม่ผ่านกฎหมายฉบับนี้ก็ตกไป ต้องไปเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ ทั้งกระบวนการใช้เงินใช้เวลาอย่างที่เป็นมา ถ้าโหวตผ่านประมาณการได้เลยว่าไปตกในชั้นศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญชัดๆ ในที่สุดก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่อีก ทั้งสองแนวทางนี้น่ะนำไปสู่สุญญากาศทางกฎหมายเลือกตั้งทั้งนั้นน่ะ ถ้าจะมีการเลือกตั้งระหว่างนั้นขึ้นมาจริงๆจะทำอย่างไร จะเข้าทางใครหรือไม่ หรือใครจะได้เปรียบใคร คิดดูเอาเองก็แล้วกัน ถึงตอนนั้นน่ะจะรู้สึก นายวันชัยระบุว่า ส่วนตัวเห็นว่าการคำนวณสสโดยเอา ห้าร้อย หารนั้น ผิดกฎหมาย ผิดรัฐธรรมนูญ จะแจ้งซึ่งหน้า กลางวันแสกๆน่ะ เดินไปก็ล้มหัวฟาดพื้นแล้ว อย่างแน่นอน ตนจึงไม่เดินไปด้วย มันฝืนกฎหมาย ฝืนจริยธรรมที่เรารู้ทั้งรู้ ยังขืนทำไปได้ สมัยตนเรียนกฎหมาย มีคำพิพากษาฎีกาว่าคนที่เข้าร่วมประชุมในการวางแผนปล้นทรัพย์ แม้ไม่ได้ไปร่วมในการปล้นด้วย ก็ถือว่ามีความผิด เป็นตัวการร่วม เรื่องโหวตร่างพรบที่กำหนดพิจารณากันอยู่ มันก็จะมีนัยยะแบบเดียวกัน ผมจึงเห็นว่าเป็นจริยธรรมทางความรู้สึกและทางกฎหมายที่ต้องปฏิเสธต่อการกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผมยึดหลักนี้ในการตัดสินใจ จึงไม่เข้าร่วมสังฆกรรม ไม่ใช่เข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ทั้งไม่เป็นพวกของพรรคการเมืองใด มาจากความรู้สึกแท้ๆ ตั้งแต่ต้นว่า ถูกคือถูกผิดคือผิด เดินไปตามแนวทางที่เราตัดสินใจไปให้สุด เคารพตนเองเคารพกฎหมาย นั่นคือจริยธรรมในการทำหน้าที่ผมจึงยืนอยู่ที่พวกหนึ่งร้อยมาตั้งแต่ต้นจนจบนายวันชัยระบุความคืบหน้าล่าสุดไพศาลเสนอสี่ทางออกบิ๊กตู่ครบแปดปีชี้อนุทินอภิสิทธิ์ประวิตรเหมาะนั่งนายก จตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช และนายทิติธรล้ำเหลือแกนนำกลุ่มประชาชนคนไทยหรือทนายนกเขากล่าวในรายการ Exclusive Talk ตอนแปดปีประยุทธ์ต้องไปผ่านทางเพจ Facebook ประชาชนคนไทยโดยมีนายไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีร่วมอภิปราย ในตอนหนึ่งนายไพศาลกล่าวว่าตนรู้สึกสงสัยและขอให้ประชาชนจับตา แล้วในบทราชปรารภ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ระบุถึงวิกฤตเกิดจากการฉ้อฉล บิดเบือนอำนาจทุจริตตนไม่อยากให้กล่าวอ้างกันว่าไม่รู้กฎหมายเพราะขณะนี้น่ะยังไม่เห็นมีใครกระตือรือร้น เตรียมการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเมื่อนายกรัฐมนตรีอยู่ครบแปดปีแล้ว นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาต้องวางมาตรการเรียกประชุมเพื่อสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ รวมทั้งปลัดกระทรวงต่างๆต้องเตรียมทำหน้าที่ในสถานการณ์พิเศษเช่นนี้ดังนั้น จึงไม่ควรมาอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญน่ะเขียนไว้ชัดเจนนายไพศาลกล่าวถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญว่า อย่าไปถามคนร่างแต่ให้พิจารณาที่ตัวอักษรซึ่งสะท้อนเจตนารมณ์ได้ชัดเจน นอกจากนี้ ในการประชุมของผู้ร่างรัฐธรรมนูญมีสองแบบคือ ทางการมีการลงมติ กับเป็นไปตามประเพณีปฏิบัติถ้าไม่มีการคัดค้านก็ถือว่าเป็นมติตามนั้น ทางเลือกของพลเอกประยุทธ์ กรณีระยะเวลานายกรัฐมนตรีใกล้ครบแปดปีมีสี่ทางออกคือ หนึ่ง ให้ศาลวินิจฉัย สอง ยุบสภา จะอยู่ได้นานประมาณเกือบสองปี สาม ยึดอำนาจตัวเองซึ่งจะทำได้หรือไม่และ สี่ บอกพอแล้วดังนั้นน่ะต้องคอยดูกันไป จะเลือกเอาทางเลือกไหนแต่ถ้าให้ผมเสนอขอให้พลเอกประยุทธ์เลือกลาออก ยอมลงจากอำนาจน่ะตามแบบอย่างของ พลเอกเกียงศักดิ์ชมานันท์ อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ถูกประชาชนตำหนิกรณีราคาน้ำมันและพลเอกเปรม ติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรี และรัฐบุรุษซึ่งเป็นคนดีซึ่งเคยถูกยึดอำนาจถึงสามครั้งสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่สำเร็จท่านยังประกาศพอแล้วไม่ยอมเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกที่สำคัญนะสถานการณ์ช่วงนั้นแตกต่างจากสมัยนี้นายไพศาลกล่าวนายไพศาลยังกล่าวอีกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์พ้นตำแหน่งไปแล้วในสถานการณ์เช่นนี้อำนาจน่าจะอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลเดิมไปก่อนเพราะถือเป็นสถานการณ์วิกฤตจึงต้องเลือกนายกที่เป็นบัญชีพรรคเดิมคนเดิม ที่เป็นแคนดิเดต หรือเลือกคนนอกอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลชั่วคราว คนเหมาะก็จะมีอนุทินชาญวีรกูลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผู้ใหญ่ประสานได้ทุกพรรค จะทำให้ ประยุทธ์น่ะไปอย่างสบายใจที่สุดไม่ต้องกลัวถูกเช็คบิลทีหลัง อย่างไรก็ตามการนำหลักการของกฎหมายอาญามาโยงเข้ากับกฎหมายมหาชนคือกรณีกฎหมายไม่ให้บังคับใช้ย้อนหลัง จึงเป็นความอธิบายที่คลาดเคลื่อน ไม่ตรงกับความเป็นจริงกับกฎหมายมหาชนแล้วจะไม่นำพระราชโองการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปีห้าเจ็ดมารวมกันด้วยหรือไม่ดังนั้นน่ะจึงเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนายไพศาลกล่าว